สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะ ชาวราศีเมษ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก เก้า วันนี้ คืออะไรคะ ชาวราศีเมษค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ พลังแห่งไฟนะคะ การประสบความสำเร็จนะคะ เชื่อว่าอาทิตย์นี้ เก้า วันนี้นะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องมีพลังหน่อยนะคะ สู้กับงานนะคะ กับหน้าที่การงานการเงินนะคะ เขาเรียกว่าหาไฟให้กับตัวเองด้วย หาพลังให้กับตัวเองด้วยนะคะ อาจจะรู้สึกท้อ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ยังไงก็เขาเรียกว่าต้องสวิปพลังโพสิทีฟกลับมาให้เป็นพลังบวกนะคะ เพื่อที่จะได้สู่ความฝันสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงอาทิตย์นี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เก้า วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ไปไหนรู้สึกว่ามีพลัง คุณอาจจะรู้สึกว่ามีพลังในตัวเองนะคะ แต่ถ้าไม่มีพลังอาจจะต้องหาพลังนะคะ บางท่านรู้สึกท้อ แต่ก็ต้องรู้สึกว่าฮึบ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ก็ต้องฮึบขึ้นมานะคะ หาสิ่งที่สร้างพลังใจให้กับตัวเองนะคะ ต้องสู้กับอุปสรรคหน่อยนะคะ ถ้ามีอุปสรรคเข้ามานะคะ มองข้ามอุปสรรคนั้นไป แม้จะมีอุปสรรคมาเราก็จะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ มันก็จะมีหนทางทางออกไปได้นะคะ สิ่งที่เราคอย สิ่งที่ที่คิดไว้ฝันไว้นะคะ ก็ต้องหา เอ่อ เครื่องมือหาวิธีที่จะสร้างฝัน สร้างสิ่งที่ต้องการที่ ที่จะเป็นหรือว่าที่จะให้มีให้ได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาเรียกว่าด้วยพลังใจแล้ว ด้วยกำลังกายแล้ว ก็ต้องด้วยความฝันเช่นกัน แล้วก็อย่าท้อเช่นกัน เพราะว่าสิ่งที่คุณทำหน้าที่การงานการเงินจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่มันจะไม่ได้มาแค่ เอ่อ ครั้งเดียว มันจะต้องพยายามหลายๆครั้งกว่าที่จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าท้อ รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่ามีสิ่งลบๆเข้ามาก็ตามค่ะ ขอให้มองข้ามสิ่งกีดขวางนั้นไป แล้วก็เป็นอัศวินไม้เท้าพูด ซึ่งมีพลังแห่งไฟนะคะ ฉันพร้อมที่จะลุกขึ้นมาฮึกเหิมนะคะ ที่จะต่อสู้ชีวิตเราในทุกๆเรื่อง ทุกๆด้านเช่นกันนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ หน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลง หน้าที่เขาเรียกว่าก้าวกระโดดนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินไม้เท้าที่มีไม้เท้าออกดอกออกผลนะคะ ในงานที่ทำนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่า ไม้เท้านี้มีการแตกใบ เห็นไหมคะ มีการแตกใบนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามอยู่มันไม่ได้ มันไม่ได้ เอ่อ มันไม่ได้สูญเปล่า แต่มันมีผลผลิตที่รอคอยผล ผลรอคอยกำไรในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ แปดถ้วยบางสิ่งบางอย่างต้องปล่อยละวาง ละทิ้งกับอะไรที่ทำให้เราเป็นลบ ที่ทำให้เราไม่สบายใจ อะไรก็ตามก็แล้วแต่นะคะ อาจจะต้องวางสิ่งสิ่งนั้นมา แล้วก็ทำในเรื่องของสิ่งที่เราทำได้นะคะ ทำอะไรล่ะ เช่นการโฟกัสกับตัวเอง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเรา สร้างพลังเติมเชื้อไฟให้กับเราเองนะคะ เพราะว่าบางอย่างมันนอกเหนือ ที่เราจะ control ที่เราจะจัดการนะคะ เช่นคนอื่นนี่แหละ สิ่งแวดล้อม สิ่ง สิ่งแวดล้อมรอบนอกนะคะ ตัวเรานี่แหละที่จะต้องจัดการกับตัวเราเอง ที่จะสู้กับความคิดของเรา สู้กับความรู้สึกของเรานะคะ คือแปดถ้วย การละวางบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ใช่นะคะ จงเดินออกมาจาก toxic หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกชาวราศีเมษนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ โอกาสนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่า หยุดปิดกั้นโอกาสบางสิ่งบางอย่าง หรือว่านิ่งเพื่อรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ากำลังรอคอยโอกาสอะไรอยู่นะคะ ขอให้วิ่งเข้าโอกาสนั้น เช่นอาจจะเป็นงานอะไรจ็อบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าการเงินอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะต้องวิ่งเข้าหาโอกาสงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ จ็อบเสริมงานเสริมอะไรบางอย่าง หรือว่าเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากได้เงินเพิ่มก็ต้องมีจ็อบเสริมขึ้นมานะคะ งานเสริมขึ้นมางานออนไลน์ค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า สิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เรา เอ่อ มีเรื่องของการเงิน เข้ามานะคะ แล้วก็ต้องระวังอย่าให้ใครมาหยิบยืมเงินเรานะคะ นี่คือสำคัญมากๆ มากๆเลยค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วง เก้า วันนี้เรามาดูกันค่ะ Six of Cups ค่ะ พลังงานเก่าๆ อะไรกำลังจะกลับมานะคะ เช่นเพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า บางสิ่งบางอย่างเก่าๆค่ะ จะกลับมา เช่นครอบครัว ความผูกพัน บางสิ่งบางอย่างกำลังกลับมานะคะ อาจจะได้เขาเรียกว่ากลับมา ทักทายพูดคุย กลับมาได้พบเจอกันนะคะ ทำให้รู้สึกว่ามีเรื่องราวดีๆ ความสุข ความอบอุ่นเก่าๆกลับมานั่นเอง หรือใครเก่าๆนะคะ กลับมาหยิบยืมเงิน หยิบยืมเงินเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตั้งสติให้ดีก่อนนะนะคะ บางอย่างคุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ช่วยเหลือหรือว่ายืมเงินคนแล้วไม่ได้คืน หรือว่า เอ่อ ทำบุญกับคนไม่ขึ้น หรืออะไรบางอย่าง คือจะให้ยืมก็ต้องตัดสินใจดีๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นได้นะคะ พลังงานเก่าๆ ความรักเก่าๆ อะไรกำลังจะกลับมาด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ แล้วก็ เอ่อ อาจจะได้พบเจอ soulmate ค่ะนะคะ หนึ่งเลยการพบเจอ soulmate คนที่ใช่ เป็น soulmate ที่เข้ามาแล้วรู้สึกจำกันได้ รู้สึกคุ้นเคยผูกพันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเปิดโอกาสที่จะได้พบเจอใครใหม่ๆนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของ soulmate ที่เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติ อันนี้ก็ต้องคุย ค่อยๆคุย ค่อยๆเรียนรู้รู้จักกันแบบเพื่อนนะคะ เพราะว่ามันจะสำคัญมากๆ ไม่เช่นนั้นมันจะมีเรื่องของความ เอ่อ ใจร้อน ความ เขาเรียกว่า เอ่อ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกจดจ่อกับสิ่งสิ่งนั้นและสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นถ้าคุยก็คุยกันแบบเพื่อนใจเย็นๆคุยไปก่อน ค่อยๆใช้เวลานะคะ ไฟอาจจะ มองไม่เห็นนะคะทุกคน อ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ในเก้าวันนี้ค่ะ The Sun ว้าว ความสุขสดใสนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณ เขาเรียกว่าสิ่งที่รอคอยจะประสบความสำเร็จนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้สึกว่าเดินออกจากอะไรเก่าๆมา หรือบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ค่ะ เป็นความสุขสดใสนะคะ คือแสงสว่าง สายรุ้ง หลังฝนตกนะคะ คือเขาเรียกว่าพลังงานความสุขสดใสบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้น ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ การรอคอยของคุณไม่ใช่การรอคอยที่เสียเปล่า หรือว่าความพยายามไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ สิ่งที่รอคอยหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะทำให้คุณได้กระโดดก้าวก้าวข้ามสเต็ปนั้นไปนะคะ ในอีกเลเวลที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ เก้าวันนี้ก็จะมีเรื่องราวความสุขสดใสดีๆเกิดขึ้น บางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้อยู่กับช่วงเวลาเก่าๆแห่งความสุขนะคะ การเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น พบเจออะไรที่ใช่อะไรที่ถูกใจนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าบางท่านอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่ใช่เลย มันเป็น energy พลังงานที่มันยังไม่เห็นเค้าเห็นโครงนะคะ ก็ต้องหาเขาเรียกว่า adventure ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณสดใสและมีความสุขเกิดขึ้น อะไรที่คลุมเครือ อะไรที่ไม่ชัดเจน มันจะผ่านพ้นไป มันจะชัดเจน ช่วงเวลาในเก้าวันนี้มันอาจจะมีช่วงเวลาแห่งดีๆ ความสุขที่กำลังจะเกิดเกิดขึ้น อย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ มันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนั่นเอง การกำเนิดเกิดใหม่ กับสิ่งใหม่ๆ วันใหม่สายรุ้งแห่งวันใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ดวงอาทิตย์ที่เป็นเขาเรียกว่า กำเนิดในเรื่องทุกเรื่องที่คุณต้องการเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การประสบความสำเร็จเรื่องของการงานนะคะ การเจริญเติบโตเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ งานออนไลน์งานบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวของการเงินที่ดีๆที่กำลังจะตามมานั่นเองนะคะ บางท่านพบเจอพบรักกับคนที่ใช่ บางท่านได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่รอคอยนะคะ และทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากๆในช่วงนี้นะคะ The Hierophant มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดคาดฝันของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การขยับขยายการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่า บางท่านอาจจะ ได้ปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่าง บางท่านได้ตื่นรู้หาพลังงานความสงบกับตัวเองนะคะ ได้ทำบุญทำทาน ได้เข้าเข้าโบสถ์ ได้ทำบุญเข้าวัดเข้าวาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นเรื่องของการพบเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ คนที่คุณเคยอธิษฐานที่คุณขอไว้ การพบเจอพบรักกับคนในอดีตชาติกำลังที่จะกลับมาด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นคู่รักคู่แท้คู่คนที่ใช่ ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอใครที่เป็นคนโสดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องแล้วก็ดูแลคุ้มครองคุณอยู่ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ เก้าไม้เท้า อะไรที่แบกรับไว้นะคะ คุณกำลังได้สิ่งที่คุณรอคอยอย่างสมหวังและก็สมศักดิ์ศรีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็แล้วแต่นะคะ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่การประสบความสำเร็จของคุณนั้นจะต้องได้มาซึ่งการภาคเพียรเพียรพยายามในทุกๆด้านเลยนะคะ ใครยิ่งเป็นลูกคนโตของครอบครัวนะคะ ก็จะยิ่งเขาเรียกว่าการตัดสินใจ เอ่อการตัดสินใจอะไร การทำอะไร การวางแผนอะไร หรือภาระหน้าที่อะไรบางอย่างมันกดดันรอบตัวคุณ เพราะฉะนั้นประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ความใจเย็นความนิ่งของคุณและการภาคเพียรของคุณจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ระวังเรื่องของอะไรบางสิ่งบางอย่างจุดเดิมมันจะกลับมานะคะ ถ้าคุณปล่อย energy ให้ตัวเองเบื่อนะคะ หรือว่าเซ็งกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง สี่ถ้วย มันจะทำให้คุณกลับไปสู่พลังงานอะไรที่เดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกเบื่อรู้สึกนอยกับอะไรในช่วงช่วงนี้นะคะ หาอะไรให้ตัวเองทำ เช่นดูซีรีส์นะคะ ดูซีรีส์ใหม่ๆ หรือว่าเคยดูซีรีส์ที่เราเคยรู้สึกชอบ สมัยเด็กสมัยเรียนอะไรแบบนี้นะคะ ดึงกลับมากลับมาดูค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรฟังเพลง ปลูกต้นไม้ วาดรูป ระบายสี ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุข หาสิ่งใหม่ๆทำนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะกลับมาทำให้เราไปสู่ภาวะของอารมณ์จุดนอยแบบเดิมนะคะ หรือว่าลดเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนลงนะคะ ด้วยเช่นกัน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ชาวราศีเมษ The World ว้าว การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การได้เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ การได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่คุณฝันที่คุณรอคอย แต่ต้องใช้เวลามากๆเลยนะคะ บางท่านมีแพลนเรื่องของเขาเรียกว่าโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่รอคอยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่กำลังจะมาถึง การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพการงานสายการงาน การโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าเขาเรียกว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ ถ้าทำอะไรที่รู้สึกเบื่อรู้สึกนอยต้องหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ adventure ใหม่ๆค่ะ เช่นคุณอาจจะ work from home มากเกินไป หรือว่าทำอะไรเดิมๆซ้ำซากเบื่อๆ อาจจะต้องแบบหาที่ใหม่ๆนั่งทำงานนะคะ สร้าง energy ของตัวเองใหม่ๆ ทำให้ตัวเรามีพลังงานแห่งความสุข และอย่าลืมดูแลเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความเครียด การมึนงงนะคะ อาการในการนั่งเดิมๆ ท่าเดิมๆ อะไรเดิมๆมันกลับมา ขอให้หาสิ่งใหม่ๆทำนะคะ เพราะว่า หน้าที่การงานการเงินของคุณนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานกำลังที่จะเปลี่ยนไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ในเร็วๆนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้พลังในตัวคุณแล้วก็ผลกำไรที่มันได้นั้นมันประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาเช่นกันนะคะ ความภาคเพียรพยายามอย่างที่บอกค่ะ ไม่ไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอน Queen of Cups ค่ะจงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ ในช่วง เก้า วันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากเดินทางไปไหน คุณอยากที่จะทำอะไรนะคะ เซนส์ sixth sense สัญญาณของคุณในช่วงนี้อาจจะ แม่นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช่มากหรือว่าคุณอาจอาจจะมีอาการของอารมณ์ความอ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นภายในใจนะคะ แล้วก็การตัดสินใจอะไรถ้าลังเลหรือว่าคิดมากคิดเยอะ อาจจะต้องคุยกับตัวเองก่อนนะคะ คุยนิ่งๆกับตัวเองก่อนว่าจะเอายังไงดีจะทำอย่างไรดี คุณอาจจะต้องหาโอกาสออกไปให้ธรรมชาติบำบัดหาสิ่งใหม่ๆนะคะ จูนความรู้สึกจูนความคิดดึงสติเรากลับมานะคะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ บางท่านอาจจะสู้หน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยจริงๆนะคะ แต่ก็ต้องอย่างที่บอกค่ะ ไม่ท้อนะคะ ท้อได้แต่ไม่ถอยค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณต้องการรอคอย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ หรือว่าความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคต รอคุณอยู่แน่นอน แต่ก้าววันนี้คุณจะต้องฮึบพลังของตัวเองขึ้นมา เพราะบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเดินออกมา บางสิ่งบางอย่างจะต้องเข้มแข็งกับตัวเอง หาโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง แล้วก็ต้องหา adventure ใหม่ๆให้กับตัวเอง เชื่อในสัญชาติตัวคุณเองว่าคุณจะก้าวเข้าสู่อิสระ freedom อย่างที่คุณต้องการนะคะ รอคอย การเดินทางไกลที่กำลังมาถึง การรับข่าวดีจากคนแดนไกลทางไกล คู่แท้คู่ชีวิตนะคะ การออกเดทครั้งใหม่กำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นด้วยถ้าคุณเปิดโอกาสนะคะ เพราะว่าคุณจะได้พบเจอคนต่างชาติหรือว่าคนไกล หรือว่าคนที่คุณรู้สึกว่าฝันถึงรู้สึกถึง หรือว่าคิดถึง หรือว่ากำลังจูนความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างของคุณนั่นเองนะคะ ที่คุณกำลังเชื่อมโยงกับคนรักคู่รักคู่แท้นะคะ กับของคุณนั่นเองค่ะ ขอคำตอบของชาวราศีเมษนะคะ trust ค่ะ เชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อในศักยภาพของตัวตนของคุณ ความสามารถ ความเก่งนะคะ การเป็นสาว working woman หรือว่าหนุ่มทำงานที่มีไฟพลังแห่งทำงาน การสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของตัวตนของคุณนะคะ Improving health ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ต้องดูแลสุขภาพด่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลับนะคะ การทานอาหาร การออกกำลังกายนะคะ แล้วก็การนอนนั่นเองนะคะ สำคัญมากๆ เวทค่ะ รอนะคะ รออะไรบางสิ่งบางอย่างในจังหวะที่ใช่นะคะ อะไรที่ยังไม่ใช่เดินออกมาก่อน ตัดสินใจที่เดินออกมา บางทีการเป็นโสดของคุณในช่วง ช่วงแบบ การเป็นโสดของคุณในระยะหนึ่งของชีวิตจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแบบรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จแบบมีชีวิตชีวิตที่อิสระแล้วก็ฟรีดอมอย่างที่คุณรอคอยและต้องการ สิ่งที่อยากได้อะไรที่อยากเผชิญอะไรที่อยากทำอะไรที่อยากลองนะคะ แต่ความรักบางสิ่งบางอย่างก็ต้องแบบเขาเรียกว่าจะเจอคนรักคู่รักคู่ชีวิตด้วยเช่นกัน แต่ก็คือเหมือนกับต้องปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าราศีเมษเนี่ยมีความใจร้อนนะคะ มีเรื่องของความแบบความเก่งความสามารถ เพราะฉะนั้นจะต้องใจเย็นในเรื่องราวความรักคุยกันแบบเพื่อนไปก่อน รู้จักค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆใช้เวลา เพราะคนที่ใช่จะอยู่กับคุณ คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ชาวราศีเมษ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเก้าวันนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ